ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองศูนย์เจ็ดเปลี่ยนสถานที่ แววตาของวูแสหยุนเกิดความหวาดกลัวอย่างที่สุดจ้องเขม็งไปที่ผางเฮ่อด้วยสภาพที่ภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในอ่อนแอพร้อมกับตวาดขึ้นว่าผางเฮ่อฉันเป็นคุณชายของปราสาทตระกูลวูและยังเป็นอัจฉริยะที่สำนักเต๋าเสินเซียวให้ความสำคัญมากที่สุดด้วย นายกล้าฆ่าฉันไม่ว่าจะเป็นปราสาทตระกูลวูหรือสำนักเต๋าเสินเซียวต่างไม่มีทางที่จะไว้ชีวิตนายอย่างเด็ดขาด นายก็แค่ผู้ฝึกอิสระเท่านั้น เมื่อถึงเวลานั้นจะทำให้นายต้องจนตรอกสิ้นไร้หนทางอย่างแน่นอน ผางเฮ่อเหมือนจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วสำหรับการข่มขู่คุกคามของวูแสหยุนนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจอะไร เขากัดฟันเหล็กในปากอย่างแน่นหัวเราะเสียงแข็งและพูดขึ้นว่าจริงเหรอปราสาทตระกูลวูสำนักเต๋าเสินเซียวเมื่ออยู่ต่อหน้าของฉันแล้วล้วนถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ ฉันเองก็ยังพอเกรงกลัวอยู่บ้าง แต่ก็แค่เกรงกลัวเท่านั้น เพียงแค่ผลลัพธ์สิ่งตอบแทนคุ้มค่ามากพอ งั้นก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไร วูแสหยุนอัจฉริยะในสำนักใหญ่ที่หลงระเริงโอ้อวดอย่างนายนี้ฉันพบเจอมามากแล้ว นายคิดว่าอย่างนายนี้ลำพังแค่อาศัยสำนักที่อยู่เบื้องหลัง ก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนหวาดกลัวเหรอมันทำได้ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ดอกไม้ในเรือนกระจกอย่างนายนี้คิดว่าโลกนี้มันง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ฆ่านาย ก็เพราะสิ่งตอบแทนมันยังไม่คุ้มค่าก็เท่านั้น เมื่อสิ่งตอบแทนมันคุ้มค่ามากพอ ฆ่านายก็เหมือนกับฆ่าสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น บางทีนายอาจจะเป็นอัจฉริยะอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นผู้ที่สำนักเต๋าเสินเซียวให้ความสำคัญ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่านายจะต้องมีชีวิตอยู่ อัจฉริยะคนหนึ่งที่ตายไปแล้วจะไปมีคุณค่าอะไรที่ควรพูดถึงกันล่ะ ปราสาทตระกูลวูกับสำนักเต๋าเสินเซียวของนายนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมากก็จริง เฮ้อเฮ้อแต่โลกคุณชางยิ่งใหญ่กว่ามากนัก ฉันเพียงแค่ตั้งใจหลบซ่อนตัวต่อให้มีอิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่แล้วอย่างไรล่ะ ขณะที่พูดลำแสงอันแหลมคมของกระบี่ยาวก็ได้ฟาดฟันทะลุท้องฟ้าพุ่งตรงเข้าสังหารวูแสหยุนทันที วูแสหยุนตกใจอย่างมากและจ้องมองด้วยความโกรธแค้น ในเวลานี้เขาหวาดกลัวแล้วจริงๆเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวของความตายเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาเป็นถึงคุณชายของปราสาทตระกูลวูเขาเป็นถึงลูกศิษย์อัจฉริยะของสำนักเต๋าเสินเซียว ที่เป็นหนึ่งในเก้าสำนักใหญ่เลย หรือว่าวันนี้เขาจะต้องตายลงแล้วอย่างนั้นเหรอ เวลานี้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจในภายหลังอย่างที่สุด เขาโอ้อวดหยิ่งผยองมากเกินไปจริง ฮ่าฮ่า เขารู้มานานแล้วว่าตนเองหยิ่งผยองแต่เขาคิดอยู่เสมอว่าเขาเองนั้นมีต้นทุนคุณสมบัติที่เพียงพอจะหยิ่งผยองได้ แต่ตอนนี้ต้นทุนคุณสมบัติในการหยิ่งผยองของเขานั้นได้สูญสิ้นไร้ค่าไปเขาจะต้องตายแล้ว ไม่มีใครที่จะยื่นมือออกมาขัดขวางแต่ละคนล้วนมองดูกันอย่างเย็นชาอยู่ด้านข้าง เพราะว่าผางเฮ่อพูดได้ถูกต้องนี่ต่างหากคือโลกคุณชางที่แท้จริง เพียงแค่มีสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่ามากพอไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำไม่ได้และก็ไม่มีผู้ใดที่ฆ่าไม่ได้ มียอดฝีมือจำนวนไม่น้อยที่เวลานี้ถึงขนาดหัวเราะเยาะ วูแสหยุนอัจฉริยะของสำนักใหญ่ที่หลงระเริงขนาดนี้ที่จริงแล้วก็ถือเป็นเรื่องปกติ อัจฉริยะของสำนักใหญ่คนไหนที่จริงแล้วต่างก็มีลักษณะนิสัยแบบนี้กันทั้งนั้น อาศัยว่ามีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ก็คิดว่าไม่มีใครกล้าที่จะลงมือทำร้ายพวกเขา แต่เมื่อถึงขั้นที่ต้องลงมือจริงๆพวกเขาก็ถูกฆ่าเหมือนกับลูกไก่ก็เท่านั้น นี่ก็คือการที่ไม่เคยโดนผู้อื่นลงมือทำร้ายมาก่อน นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีอัจฉริยะจำนวนเท่าไรที่จะต้องพบกับความตายแบบนี้ เพียงแค่วันนี้มาถึงคราวของวูแสหยุนก็เท่านั้นเอง เฮ้อเฮ้อ วูแสหยุนนี้จะตายหรือไม่ตายถึงอย่างไรก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพวกเราในการแย่งชิงหินผลึกนี้อยู่แล้ว จะตายก็ตายไปเถอะ เมื่อเขาตายไป ก็หมดสิ้นการขัดขวางของสำนักเต๋าเสินเซียว พวกเราก็จะสะดวกสบายมากขึ้นอีก กระบี่ยาวฟาดฟันสังหารร่างกายของวูแสหยุนก็ระเบิดขึ้นแม้แต่ยาทองก็ได้ระเบิดแหลกสลายไปพร้อมกันด้วยทั้งหมด ลูกศิษย์อัจฉริยะของสำนักเต๋าเสินเซียวคนนี้เสียชีวิตลงคาที่ แม้ว่าพลังการโจมตีของผังเฮ่อจะไม่แข็งแกร่งเท่าไรแต่วูแสหยุนที่มีขั้นยาทองระดับหนึ่งเมื่อถูกธงค่ายกลควบคุมเอาไว้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับลูกไก่เลย ผังเฮ่อเก็บธงค่ายกลแล้วก็เก็บกระบี่ยาวขึ้น สายตาที่ล้ำลึกได้กวาดมองไปยังทุกคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าตอนนี้ยังมีใครที่คิดต้องการสมบัติชิ้นนี้อีกไหม สิบกว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็มองกันไปมองกันมา โดยที่ไม่มีผู้ใดเอ่ยตอบ การลงมือของผางเฮ่อเมื่อครู่นี้ สร้างความตกตะลึงให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก พวกเขาฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะมีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับหนึ่งและยาทองระดับสองซึ่งไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรเลยจริง ฮ่าฮ่า พูดกันตามตรงพวกเขาเหล่านี้ต่างก็รู้อยู่แก่ใจว่าพลังบำเพ็ญไม่ถึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแย่งชิงหินผลึกสมบัติล้ำค่าสูงสุดนั้นได้ เพียงแต่ว่าไม่เต็มใจคิดว่าต้องการได้รับประโยชน์บ้างเล็กน้อยก็พอแล้วไม่ใช่ว่าคิดจะไปแย่งชิงจริงๆสักหน่อย นี่ก็คือกฎเกณฑ์ของโลกคุณชาง ยอดฝีมือล้วนมีเหตุผลที่เหนือกว่าผู้อ่อนแอ กำลังก็คือเหตุผล ไม่นานทุกคนก็ได้มองไปยังผู้อาวุโสรองสำนักสุริยันรวมถึงทูตวิญญาณที่สองวิหารผนึกวิญญาณ ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ก็มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการเผชิญหน้ากับพวกผางเฮ่อทั้งสามคน ผู้อาวุโสรองสำนักสุริยันกับทูตวิญญาณที่สองวิหารผนึกวิญญาณทั้งสองคนได้สบตาซึ่งกันและกัน จากนั้นทูตวิญญาณที่สองก็มองไปที่ผางเฮ่อกู่มู่รวมถึงหลินหยุนพร้อมกับพูดขึ้นว่าสามท่าน พวกท่านล้วนเป็นยอดฝีมือยาทองระดับสี่ โดยเขาได้ถือว่าหลินหยุนนั้นมีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับสี่โดยอัตโนมัติ เพราะแม้ว่าพลังบำเพ็ญจะยังด้อยกว่าเล็กน้อย แต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เมื่อสักครู่ที่หลินหยุนแสดงออกมากลับทำให้เขาตกตะลึงอย่างมากเลยทีเดียว เดิมที่เขาคิดที่จะไปสอบถามหลินหยุนว่าตกลงหลินหยุนนั้นมีเบื้องหลังอะไรกันแน่ แต่จะว่าไปตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมต่อให้มีโอกาสก็คงจะไม่มีใครตอบคำถามนี้เป็นแน่ ชะงักไปชั่วครู่แล้วทูตวิญญาณที่สองก็พูดต่อว่าแต่ทางพวกเรานี้มียอดฝีมือเกือบจะยี่สิบคน ยิ่งไปกว่านั้น เวลานี้สหายผังเฮ่อก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ ฉันคิดว่าท่านทั้งสามไม่ว่าใครที่ต้องการหินผลึกสมบัติล้ำค่าสูงสุดนั้น ก็นำสิ่งของบางอย่างออกมา แบ่งปันให้กับทุกคนบ้าง ไม่อย่างนั้นหากเกิดการลงมือปะทะกันจริง ผลแพ้ชนะก็ไม่อาจเป็นที่ทราบได้ สหายทั้งสามหรือว่าพวกท่านจะเจรจาปรึกษากันก่อนสักเล็กน้อย ได้ยินคำพูดของทูตวิญญาณที่สองสีหน้าของผางเฮ่อก็ย่ำแย่ลง นี่คิดที่จะแบ่งแยกเขากับกูมู่และหลินหยุนทั้งสามคนออกจากกัน เพียงแค่ในสามคนนี้มีหนึ่งคนที่มีความคิดเห็นอื่นอย่างนั้นพวกเขาก็สามารถอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนแย่งสิ่งของไปได้แล้ว ผางเฮ่อหันหน้ามองไปที่กูมู่และหลินหยุนอย่างระแวดระวังและพูดขึ้นว่าสหายทั้งสอง พวกท่านเห็นว่าอย่างไรจะลงมือกำจัดพวกคนฝ่ายตรงข้ามนี้ก่อนแล้วพวกเราสามคนจึงค่อยมาทำการเจรจาหรือว่าจะตอบรับความคิดเห็นของทูตวิญญาณที่สอง แม้ว่าเขาจะมั่นใจอย่างมากว่ากูมู่กับหลินหยุนจะตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้อง แต่ใครก็ไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปในสมองเพื่อดูได้ว่ากูมู่กับหลินหยุนนั้นจะตัดสินใจอย่างไรเขาจึงไม่สามารถที่จะยืนยันชัดเจนได้ กูมู่พูดขึ้นว่าฉันค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าลงมือกำจัดพวกเขาเสียก่อน พวกเราสามคนจึงค่อยมาเจรจาปรึกษากัน กูมู่พูดจบทั้งสองคนก็เดินตรงเข้ามาหาหลินหยุนพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หลินหยุนพูดขึ้นว่าไม่จำเป็นจะต้องจัดการอะไรเลยแค่เปลี่ยนสถานที่ก็พอแล้ว ขณะที่พูดร่างของเขาก็กระพริบแวบหายไปในอากาศในพริบตา วินาทีต่อมาก็ถือหินผลึกอยู่ในมือแล้ว ในขณะเดียวกันก็คว้าร่างของซิงเฟยขึ้นแล้วก็กระโดดขึ้นในอากาศมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ผางเฮ่อกับกูมู่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นแววตาก็เปลี่ยนทันทีจากนั้นก็รีบมุ่งหน้าไล่ตามไปทางทิศใต้ ยอดฝีมืออีกสิบกว่าคนก็ทยอยกระโดดขึ้นในอากาศแล้วก็ติดตามไป แต่ว่า ยังมียอดฝีมือขั้นยาทองระดับหนึ่งและขั้นยาทองระดับสองอีกกว่า หกเจ็ด คนที่ไม่ได้ไล่ตามไปโดยเลือกที่จะอยู่ที่ตรงนี้ ในจำนวนนี้รวมไปถึงจงหมิงกับฉูจิงเผิงทั้งสองคน เห็นทุกคนทยอยกระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วก็มุ่งหน้าจากไปจงหมิงกับฉูจิงเผิงก็ได้มองหน้าสบตาซึ่งกันและกัน ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองศูนย์แปดนายไม่มีคุณสมบัติ ปล่อยให้พวกเขาไปเถอะ พวกเราอยู่กันต่อที่นี่ ภายในสำนักแห่งนี้ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ค้นหาบางทีอาจจะพบเจอของล้ำค่าอะไรอีกก็เป็นได้ สมบัติล้ำค่าแม้ว่าจะเป็นของดี แต่ก็ต้องมีชีวิตที่จะครอบครองถึงจะถูก ฉูจิงเผิงพยักหน้าและพูดขึ้นว่าถูกต้องการแย่งชิงระดับนั้นไม่ใช่ว่าพวกเราจะสามารถเข้าร่วมได้ ผู้ที่มีความคิดแบบเดียวกันกับพวกเขายังมีอยู่อีกหลายคน เวลานี้ทุกคนต่างก็กระจายแยกย้ายกันไปเพื่อค้นหาสิ่งของภายในสำนักนี้กันต่อ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งหลินหยุนพาซิงเฟยเหาะเหินมาทางอากาศ ความเร็วก็ไม่ถึงกับรวดเร็วมากนักแต่ก็ไม่ช้า ผางเฮ่อกับกู่มู่ทั้งสองคนไล่ตามเขามาได้อย่างไม่เป็นปัญหา อีกฝั่งหนึ่งทูตวิญญาณที่สองวิหารผนึกวิญญาณและผู้อาวุโสรองสำนักสุริยัน ก็สามารถไล่ตามทันอยู่บ้าง ผ่านไปสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ไล่ตามไม่ทันแล้วเหลือเพียงแค่ผางเฮ่อกับกู่มู่ หลินหยุนจึงได้ควบคุมร่างกายแล้วก็หยุดลง ไม่นานผางเฮ่อกับกู่มู่ก็ไล่ตามมาได้ทันแล้ว หลินหยุนไม่พูดพร่ำเพรื่อสายตามองไปที่ผางเฮ่อและพูดขึ้นว่านายยังไม่มีคุณสมบัติที่จะมาแย่งชิงกลับไปเถอะแล้วจะไว้ชีวิตนาย ผางเฮ่อได้ยินดังนั้นก็พลันโมโหขึ้นจนหน้าเขียวพร้อมกับมองไปยังหลินหยุน เขาคิดไม่ถึงว่าเพิ่งจะละทิ้งทุกคนออกมาหลินหยุนหยุดลงแล้วก็พูดแบบนี้กับเขาเป็นคำแรก ไม่ว่าใครก็คงจะโมโหเหน็ดเหนื่อยแทบตายและยังได้รับบาดเจ็บอีกแต่เมื่อถึงตอนที่แบ่งของกลับถูกขับไล่ออกไป ผางเฮ่อยิ้มเยาะแล้วจ้องมองไปที่หลินหยุนพร้อมกับพูดว่าไอ้หนุ่มพูดแบบนี้มันช่างหลงระเริงเกินไปหน่อยแล้ว นายคิดว่าฉันได้รับบาดเจ็บบ้างเพียงเล็กน้อยแล้วนายจะสามารถกำจัดฉันลงได้อย่างนั้นใช่ไหม ขณะที่พูดเขาก็รีบมองไปยังกู่มู่ที่อยู่ด้านข้างและพูดขึ้นว่าพี่กู่ฉันว่าไอ้หนุ่มนี้เหมือนจะต้องการครอบครองสิ่งของชิ้นนี้เอาไว้เพียงผู้เดียว อย่างนั้นพวกเราก็คงจะไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องพูดอีกแล้วล่ะสิ กู่มู่ได้ยินดังนั้นก็กวาดสายตามองไปที่หลินหยุนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าจริงด้วยพี่เฮ่อคุณกับฉันสองคนร่วมมือกัน เมื่อฉันได้ครอบครองหินผลึกสีดำนี้แล้วสิ่งของชิ้นนั้นที่คุณต้องการก่อนหน้านี้ฉันก็จะมอบให้คุณ ผางเฮ่อแววตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีสูดหายใจลึกแล้วพูดขึ้นว่าดีเลย ในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนั้นพวกเราก็ร่วมมือกันกำจัดไอ้หนุ่มนี้ลงเสียก่อน ได้ยินทั้งสองคนพูดคุยกันหลินหยุนเองก็ไม่รู้สึกอะไรโดยใบหน้ายังคงสงบนิ่งเหมือนเคย ซิงเฟยที่อยู่ด้านหลังกลับรู้สึกหวาดวิตกขึ้นมาทันที ผางเฮ่อคือยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงมานานชื่อเสียงของเขาราวกับฝูเหลยอย่างไรอย่างนั้น แต่เพียงแค่ฝูเหลยเชี่ยวชาญวิชายันผางเฮ่อเชี่ยวชาญวิชาค่ายกล ส่วนกูมู่กลับไม่มีชื่อเสียงอันใด เหตุผลสำคัญคือเขาค่อนข้างจะถ่อมตัวอย่างมากและก็น้อยครั้งที่จะปรากฏตัวออกมา มีคนเพียงจำนวนน้อยที่รู้จักมักคุ้นกับเขาจึงจะรู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของเขาจริงๆส่วนผางเฮ่อก็คือหนึ่งในจำนวนนั้น ทั้งสองคนไม่ได้ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แน่นอนว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้กู่มู่เลือกที่จะตัดสินใจแบบนี้ ก็คือความแข็งแกร่งของหลินหยุน ช่างเชื่อมั่นในตัวเองเหลือเกิน เขาไม่เห็นผังเฮ่ออยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยและก็ไม่ได้คิดที่จะชดเชยอะไรให้ด้วย ความหมายของหลินหยุนแสดงออกมาอย่างชัดเจนมากเพียงแค่กำจัดกู่มู่ลงสิ่งของชิ้นนั้นก็ตกเป็นของเขาอย่างแน่นอนแล้ว ส่วนกู่มู่เดิมทีก็เป็นคนที่ระมัดระวังตัวมากอยู่แล้วซึ่งเขามองไม่ออกว่าหลินหยุนมีความสามารถอยู่ในขั้นแดนไหนกันแน่ ดังนั้นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือลงมือกำจัดหลินหยุนก่อน หลินหยุนเคลื่อนไหวสายตาและพูดขึ้นว่าอย่างนั้นพวกนายทั้งสองก็ลงมือพร้อมกันเลย ผังเฮ่อได้ยินดังนั้นก็โมโหขึ้นอีกครั้งและตวาดเสียงแข็งใส่ว่าคุยโวโอ้อวดอย่างไร้ยางอายเสียจริง ไอ้หนุ่ม ในเมื่อนายรนหาที่ตาย อย่างนั้นฉันก็จะสนองตอบตามที่นายต้องการเอง ขณะที่พูดธงค่ายยกสีดำห้าวก็พุ่งออกมาปิดกั้นท้องฟ้าความว่างเปล่าทันทีกลายเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ขึ้น หลินหยุนได้ถูกค่ายกลปลุมอยู่ด้านในแล้ว เห็นว่าร่างของหลินหยุนสูญหายไปโดยถูกรวมเข้ากับค่ายกลผังเฮ่อก็หัวเราะเยาะขึ้นไอ้หนุ่มมาลองสัมผัสกับพลังอานุภาพของค่ายกลผนึกห้าธาตุของฉันก่อนเถอะ ขณะที่พูดก็มองไปยังกู่มู่ที่อยู่ด้านข้างแล้วพูดขึ้นว่าภายในค่ายกลผนึกห้าธาตุของฉันต่อให้ไอ้หนุ่มนี้จะไม่ถึงกับตายแต่ก็ต้องถูกถลกหนังออกมา เมื่อถึงตอนนั้นพี่กู่ก็ลงมือสังหารเขาได้เลย กู่มู่พยักหน้า สำหรับค่ายกลผนึกห้าธาตุของผังเฮ่อนั้นพลังอานุภาพของมันเป็นอย่างไรเขารับรู้เป็นอย่างดี ค่ายกลนี้เป็นค่ายกลที่ผางเฮ่อค่อยๆฝึกฝนบ่มเพาะมาเป็นเวลานานหลายปีถือได้ว่าผสมผสานทั้งพลังการรุกและการรับได้อย่างพอดี เมื่อมีพลังการโจมตีที่แข็งแกร่งก็มีพลังต้านทานรองรับที่แข็งแกร่งเช่นกัน ถ้าหากจะต้องใช้เวลาจริงๆเพื่อสร้างขบวนค่ายกลจัดวางค่ายกลนี้ถึงแม้เขาต้องถูกควบรวมเข้าไปอยู่ในค่ายกลนี้ด้วยมันก็คงจะเป็นเรื่องยากอยู่ดี เวลานี้ค่ายกลที่จัดวางด้วยธงค่ายกลแม้ว่าพลังจะลดทอนลงไปบ้างแต่ถ้าเป็นพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับสามก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ผางเฮ่อส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาอีกครั้งหัวเราะเยาะเย้ยและพูดขึ้นว่าไอ้หนุ่มที่โอ้อวดหลงระเริงไม่รู้จักความเป็นความตายวันนี้จะให้เขารับรู้ถึงความเก่งกาจของฉันดูบ้าง ต่อหน้าฉันยังกล้าที่จะ เขาพูดได้เพียงครึ่งหนึ่งยังไม่ทันที่จะพูดจบ ขณะนั้น ก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นทั่วทั้งท้องฟ้าก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมด ทันใดนั้นค่ายกลผนึกห้าธาตุก็พังทลายลง บนท้องฟ้าผางเฮ่อสีหน้าพลันเปลี่ยนไปอย่างมากและก็กระอักเลือดออกมาทันที ภายในดวงตาที่แก่ชราเกิดความหวาดกลัวราวกับถูกคลื่นยักษ์โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงซึ่งเหลือเชื่ออย่างมากกับเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งหลินหยุนพาซิงเฟยหลบหนีออกมาจากค่ายกลโดยสีหน้าท่าทางก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใด ฮ่าฮ่า หลินหยุนมองไปที่ผางเฮ่อและพูดขึ้นว่าฉันพูดเอาไว้แล้วว่านายยังไม่คู่ควรที่จะเข้าร่วมวงแย่งชิงสมบัติล้ำค่านี้ จากนั้นสายตาก็มองไปที่กู่มู่และพูดว่าลงมือเถอะ กู่มู่สูดหายใจลึกขณะที่มองไปที่หลินหยุนนั้นสีหน้าท่าทางก็จริงจังขึ้น ในเมื่อสหายมั่นอกมั่นใจขนาดนี้อย่างนั้นก็ต้องปะทะกันหน่อยแล้ว นานมากแล้วที่ไม่ได้แสดงพลังบำเพ็ญทั้งหมดในการต่อสู้ หวังว่าสหายคงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ หลินหยุนพูดอย่างเย็นชานายคงจะไม่ผิดหวังหรอก ขณะที่พูดก็หันหน้ามองไปที่ซิงเฟยเล็กน้อย ซิงเฟยก็ขยับถอยหลังออกห่าง ผางเฮ่อเองก็เช่นเดียวกัน หลินหยุนกับกู่มู่ทั้งสองคนยืนประจันหน้ากันอยู่กลางอากาศ เกิดแสงกระพริบขึ้นกล่องเก็บกระบี่โบราณก็ปรากฏขึ้นในมือของกู่มู่อีกครั้ง หลินหยุนก็เช่นกันดาบเฮาเทียนได้ปรากฏอยู่ในมือ เห็นกู่มู่โยนกล่องเก็บกระบี่ออกไปทันใดนั้นลำแสงกระบี่ที่แหลมคมจำนวนนับหมื่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พลันก็โหมกระหน่ำพุ่งเข้าใส่หลินหยุน พลังอานุภาพอันน่าสะพรึงกลัวได้แผ่ปกคลุมไปทั่วหลินหยุนถูกกังขังอยู่ในอากาศทันที ขณะนั้นก็แสดงพลังท่าห้ามสิ่งวายชนขึ้น ห้ามสิ่งวายชนฟ้าดินสงบนิ่ง เวลานี้ร่างของหลินหยุนก็ได้หายแวบไปวินาทีต่อมาเงาร่างเซียนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในอากาศ กระบี่ฉีกนภานับไม่ถ้วนราวกับพุ่งออกมาจากอากาศ แล้วก็กลายร่างเป็นลำแสงกระบี่จำนวนนับหมื่นเช่นกันและแฝงไปด้วยพลังอานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งโจมตีเข้าใส่กู่มู่ ด้านหนึ่งคือกล่องเก็บกระบี่ของกู่มู่อีกด้านหนึ่งคืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กระบี่ฉีกนภาของหลินหยุน ทันใดนั้นทั่วทั้งท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยลำแสงกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนสะท้อนแสงฟาดฟันกันไปมา เกิดเป็นแสงสว่างระยิบระยับจับตาอย่างที่สุด ตูมตูมตูม แกรกแกรกแกรก เงากระบี่นับหมื่นนับพันฟาดฟันกันกลางอากาศปะทะเข้าใส่กันอย่างดุเดือด เกิดเสียงดังสั่นสะเทือนเลือนลั่นไปทั่วปฐพี ไม่นานลำแสงกระบี่จำนวนนับหมื่นของทางฝั่งกู่มู่นั้นก็ถูกโจมตีจนมลายหายไป ส่วนลำแสงกระบี่ฉีกนภาของทางหลินหยุนยังคงแสดงพลังอานุภาพอย่างไม่สิ้นสุด เหตุเหตุการณ์นี้แล้วกู่มู่ก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที เงาร่างขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันต่อหน้าของเขาใช้พลังบังคับลำแสงกระบี่ของทุกคน แต่เงาร่างขนาดใหญ่นั้นก็ได้แหลกสลายลงไปโดยพลัน ในขณะที่เงาร่างแหลกสลายนั้นกู่มู่ก็กระอักเลือดออกมาในทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ